ก็กราบสวัสดีวันว่างๆกันนะครับทุกคน มีจุดลับจุดหนึ่ง ที่เรา ไม่ได้รู้นะครับ ก็กราบสวัสดีครับ ก็เจอกันหัวค่ำกันอีกแล้วครับ อ้าย แสบดาก วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันนะครับทุกคน ก็ร้อนครับช่วงค่ำครับ ก็วันนี้ผมก็กลับ ร้อนอ่ะ ฮะ ร้อนอ่ะ เอา เดี๋ยวจะปิดคลิปก่อน ก็ค่อยไปเจอกันหน้าคลิปกันนะครับ เย็ดโด้ รถสวยงามมาก โอ้โห เรื่อยๆ เลย นี่นั่นเลยถึงเต้
ไปดูน้ำทะเล
ฮะ
ไปดูน้ำทะเล
เรื่อยๆ เขาชมวิวเหรอ เขาเราไปอยู่ เขาเราไปทางขวา เย็ดโด้ เขาตั้งเขากด น่าจะค่ำนะ แน่ๆ ดวงอาทิตย์ตกดิน โอ้โห ไปแล้วครับ ใช้ได้ครับ โอ้ เสียว กระซิบลงเขา เอ้า น้ำแรงหน่อย น้ำไม่ตาแรงมันดิ เขา
เลี้ยวซ้ายกันทุกคน
นี่แหละอย่างแตก
เบาๆเบาๆ บรรยากาศทะเล มาดูพระอาทิตย์ตกกันครับไม่เห็นเหรอตรงนี้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงคู่ลงคู่
ทำไม่ตาย
ครับ เบาๆเฮ้ยเฮ้ย เย็นดู เฮ้ยทีมงานผมอะครับทีมงานผมอะครับเด็กกระโปรงครับเอ๊ะโอ้โห
ว้าวอันนี้ระเบิดยัง
บ้ายัง
โอ้โหมัน
มาอันนี้เอาใส่ก่อน
อ๋อยังลืม
เอออย่างนั้นของเขาที่ว่ารัวผักเดียวนั่นนี่ก็ไม่ใส่ไม่รัวเลย
เป็นยางใหม่อ่ะนี่ ยางนอกเอาออกยางนอกเอา ไม่รู้เลยพอเดี๋ยวมาใส่
นู่น
ปื้อมาเลยป้าได้
เรียบร้อยแล้ว
ที่สอง อ๋อ
มาใส่
เจ็ดโดเอามากองมาทำครับพี่น้องเอ้ย เราเอาต่อออกเลย ก็กราบสวัสดีวันว่างๆกันนะครับทุกคน มีจุดลับจุดหนึ่ง ที่เรา ไม่ได้รู้นะครับที่บรรยากาศเขาร้อนนะครับ น้อยคนนะครับที่จะมาแถวนี้นะครับทุกคน ต้องเจออุปสรรคต่างๆ นะครับ ไปขึ้นเลย ขึ้นกันถือว่ามึง
เฮ้ย ขึ้นยังไงไม่ซักกูลืม เนี่ยขึ้นเผือว่ากูลืมจริง
ฮะ
เผือวะ
ไม่รู้โอ้ยใหญ่ไม่ช่วยพวกกูมั่งไง
เอ้าขึ้นเผือวะเหี้ย ขึ้นเผือ
ฮะ
เดี๋ยวแหละคลิปมันขึ้นเผือวะเดี๋ยวว่าขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นไม่ได้
ไม่รู้มึงมาก็ทางนี้นะ
เอาไอ้สัตว์เด้กูลืมร่างขึ้น
ไม่ว่ะ มาถือโทรศัพท์ดิว่ะ ฮะ น้ำไหนหรอกอ่ะ มาทางโน้นไปได้ทางนั้นอีก
นี่บอโดน
เฮ้ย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 จับลม ทางนู้นอีไปทางนี้ได้อีมาทางนี้ทางนี้ มานี่ตรงโลน้ำลงโอ้ย
โอ้เปียกเปียกโอ้ เปียก
ฮะ ทางนี้ทางนี้ เออน้ำสัตว์เลยเดียว โอ้ เสียวแล่ไว้ก่อน ตั้งขึ้นลำบาก ไหนบ้าง ทางขึ้นแบบนี้แล้วบ้างเอ้ย เสียวเสียว
เฮ้ย โอ้ยกี่ตัวงาม
โดถ่ายเร็ว
ฮะ
พระอาทิตย์ไม่ทันได้ดอกที่พระอาทิตย์หายไปไหนเออ
มาคนนี่
ฮะ
โอ้โห เพราะว่าวันที่อากาศไม่ดีนะคนชอบมากมากแต่ว่าพออากาศดีนะไม่ใช่มาก
น้อยคนอย่ามาถานี่
เวลามันหนี แง่คนบนไป ยังไปหลับรถพลังบน
ยังเหรอ ว่าที่เดิมยังล้มว่ะ ตอนนี้เขาอีทำถนนใหญ่ตรงนี้ เนาะ ไม่มันทีง่ายมากกัน ไปไหนกี่ ออกละกายปาดิมึง ไปเลยเลยมันหนูอ่ะ แล้ววิ่ง เอาอะไรมันหนูอ่ะ เลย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 มันดีดำเลย ลาบเรา นี่ที่หลับครับที่เขาลอนที่ไม่ค่อยได้มากนะครับ หาดตรงนี้นะครับทุกคน ดินแข็งนะครับ เอาครับ ก็อยากกันไปนะครับทุกคนใครมาเที่ยวหาดสะกอมอย่าลืมแวะมาที่ลี้ลับแถวนี้นะครับบาย แมงกะพรุนครับมัน ว่างๆครับมันว่างๆครับ